สวัสดีค่ะ อัปเดตการตั้งค่าคลิป การใส่ซับไตเติล ภาษาต่างๆ ภาษาต่างชาติ ภาษาไทยของเราได้รับการรองรับ เรียกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการแปลเป็นภาษาอื่นๆแล้วนะคะ เรียกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก และเป็นสิ่งที่รอมานานมากเลยค่ะ ก่อนหน้านี้ระบบ YouTube ยังไม่สามารถรองรับการแปลค่าภาษาไทยเป็นภาษาอื่นๆได้อย่างดีนะคะ แต่ตอนนี้ขอบอกได้เลยว่าทดลองใช้มาเองแล้ว ดี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไปดูวิธีการตั้งค่าภาษาในคลิป แบบครบทุกขั้นตอนนะคะทุกคน สำหรับใครก็ตามที่ทำคลิปเป็นภาษาไทย แล้วอยากใส่ซับไตเติลเป็นภาษาอื่นๆ สิ่งที่คุณต้องรู้อันดับแรกก็คือ เราต้องมีชื่อช่องเป็นภาษาอื่นๆรองรับก่อนค่ะ เราไปดูที่ สตูดิโอ ดอท ยูทูบ ดอท คอม วิธีการนี้ต้องทำผ่านหลังบ้าน YouTube บนคอมพิวเตอร์ หรือเปิดเบราว์เซอร์เว็บไซต์ บนมือถือหรืออุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆได้เลยนะคะ ให้เราเข้าไปที่หลังบ้าน YouTube สตูดิโอ ดอท ยูทูบ ดอท คอม ค่ะ เสร็จแล้วให้เราเข้าไปที่การตั้งค่าก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ กดเลือกที่การปรับแต่งช่องค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์สีแดงอยู่ในตอนนี้นะคะ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่คำว่าข้อมูลพื้นฐานค่ะ ตั้งค่าข้อมูลทุกอย่างให้ครบก่อนนะคะ สิ่งที่สำคัญจะพาไปดูวันนี้ก็คือการเพิ่มภาษาค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เพิ่มไปแล้วมากกว่า สิบห้า ภาษาแล้วค่ะ ให้เราเลื่อนมาด้านล่างนะคะ เราจะเห็นคำว่าเพิ่มภาษา เราอยากแปลคลิปของเราเป็นภาษาอะไรให้เราใส่ไว้เลยนะคะ ในปัจจุบันนี้มีมากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ภาษาที่รองรับบน YouTube ค่ะ ให้เรากดเข้า เดี๋ยวขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะคะ ว่ายังไม่มีประเทศอะไรบ้าง ก็คือทำคลิปสอนมาเยอะมาก สอนที่ไรก็เพิ่มไปทุกครั้งค่ะ กดเพิ่มนะคะ กดเลือกภาษาต้นฉบับเป็นภาษาไทยค่ะ เสร็จแล้วกดคำว่าเลือกภาษานะคะ เดี๋ยวเราไปลองดูภาษา อืม กดเลื่อนไปด้านล่างเรื่อยๆได้นะคะ ใส่เป็นภาษาสเปนค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ชื่อช่องก็ต้องป้อนภาษาค่ะ ชื่อช่องนะคะ แนะนำให้ทำคำค้นหานะคะ เลือกคำค้นหามาใส่เป็นชื่อช่อง หรือใครก็ตามที่มีชื่อช่องเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วที่ไม่มีความหมายแต่เป็นเอกลักษณ์นะคะ ก็เอามาใส่ได้เลย ส่วนตรงนี้เป็นช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ เวลาเราจะใส่ช่องก็คือคอนเทนต์ของช่องนี้คือการ คลิปชีวิตประจำวันของคนไทยในสวีเดนเราไปที่ Google แปลภาษาเลยค่ะ เลือกเป็นภาษาไทยแล้วเปลี่ยนเป็นภาษาสเปนนะคะ เมื่อกี้เราเลือกสเปนไหมอ่ะขอกลับไปดูอีกทีนึงนะคะโอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะพิมพ์คำค้นหาชื่อช่องเป็นภาษาไทยก็ใช้คำว่าคนไทยในสวีเดนค่ะแบบนี้นะคะแล้วกดใส่สัญลักษณ์ลงไป ซี เอช คือคำว่า Channel นะคะแล้วก็กด Copy เลยค่ะแผ่นกระดาษสองใบตรงภาษาสเปนนะคะทุกคนแล้วถอยหลังกลับไปที่การปรับแต่งช่องนะคะใส่ชื่อช่องเป็นภาษาสเปนค่ะไม่อยากใช้คำนี้นะอยากใช้คำว่าอะไรดีจริงๆแล้วคลิปช่องนี้จะขายแค่คลิปเก็บเห็ดนะคะเดี๋ยวขอไปเปลี่ยนก่อนค่ะใส่คำว่าเก็บเห็ดเพิ่มนะคะคลิปปกติจะไม่ค่อยแปลภาษาค่ะจะแปลแต่คลิปที่เก็บเห็ดนะคะโอเคค่ะได้แล้วค่ะได้ช่องชื่อช่องที่ถูกใจเป็นภาษาสเปนแล้วนะคะจะถูกจะผิดไม่ต้องซีเรียสค่ะทุกคนเชื่อ Google ไว้ก่อนเลยแล้วเราก็มากดใส่นะคะกดวางเนี่ยค่ะเราก็จะได้ประมาณนี้แหละค่ะอย่าลืมใส่อ่าเท่านี้นะคะชื่อช่องเรายาวมากเลยค่ะซึ่งเราก็ไม่รู้ด้วยนะคะว่ามันแปลว่าอะไรอขอไปแก้อีกรอบหนึ่งนะคะคือมันยาวเกินไปค่ะเอาแค่คำว่าเก็บเห็ดในสวีเดนพอนะคะเอาคำว่าในออกด้วยนะคะโอเคค่ะเอาแค่นี้พอนะคะแก้อีกรอบหนึ่งนะคะทุกคนเห็นของจริงไปพร้อมกันเลยนะคะส่วนคำอธิบายช่องค่ะไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะทุกคนถ้าเราใส่คือเราก็ต้องไปแปลคำอีกนะคะแต่วิธีการใส่ทำยังไงก็คือแนะนำให้ทุกคนนะคะมีพื้นที่ในการเขียนข้อความที่เป็นคำอธิบายช่องของเราไว้นะคะส่วนของตัวดิฉันเองคือทำช่องจริงจังมากนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันมีข้อมูลทุกอย่างหรือที่เรียกว่าแคปชั่นของช่องนะคะเพียงแค่เราเอาไปแปลเป็นภาษาเท่านั้นเองค่ะนี่นะคะกดคัดลอกไปเลยค่ะคำอธิบายช่องของเรานะคะแล้วก็กดไปที่แปลภาษาจากภาษาไทยนะคะไม่แน่ใจว่าจะรองรับได้ยาวไหมอันนี้ยาวเกินไปนะคะก็ต้องเลือกเอาบางคำออกนะคะ โอเคค่ะ ได้แล้วนะคะ แล้วก็ให้มันแค่มีความหมายที่อ่านแล้วเข้าใจได้ว่าช่องเราทำอะไรนะคะ เสร็จแล้วกด Copy ไปค่ะอ้อเดี๋ยวตัวเลขสองสามเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนภาษาที่หลัง เดี๋ยวเราไปแก้ไขนะคะ เสร็จแล้วกลับไปที่การปรับช่องค่ะ แล้วก็แก้ไขเป็นสองสี่เตรียมรับคลิปหน้านะคะสองพันสี่เก็บเห็ดสองพันสี่นะคะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดคำว่าเผยแพร่นะคะ เผยแพร่เมื่อเราเพิ่มภาษาก็ต้องกดคำว่าเผยแพร่ทุกครั้งค่ะ อันนี้เราก็ให้เรามั่นใจนะคะ ว่าคลิปของเรานะคะ มีการตั้งภาษารองรับเอาไว้อยู่แล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าพอเรามาเพิ่มภาษาแต่ว่าเราไม่ได้เพิ่มชื่อช่องเป็นภาษาต่างๆนะคะ ไม่ว่าเขาจะใช้มือถืออุปกรณ์เคลื่อนที่เป็นภาษาอะไร ถ้าเรามีการตั้งค่าภาษาเอาไว้นะคะ ช่องเราเป็นภาษานั้นๆ เขาจะเห็นชื่อช่องเราเป็นภาษานั้นๆตามไปด้วยค่ะนะคะ ทุกคนเราโดยที่เราไม่ต้องเปิดช่องใหม่ค่ะ แค่มาเพิ่มภาษาชื่อช่องและคำอธิบายช่อง และไปใส่ซับไตเติลเป็นภาษา เสร็จแล้วนะคะ เราย้อนกลับไปที่เนื้อหาของคลิปค่ะ เราเลือกคลิปที่เรากำลังจะออกอากาศหรือออกอากาศไปแล้ว เรียกว่าเป็นทั้งคลิปเก่าและคลิปใหม่ การใส่ซับไตเติลหรือการเพิ่มภาษาเราจะทำเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวขอพาไปทำคลิปวันนี้ ตอนนี้นะคะคลิปออกอากาศไปแล้ว สองชั่วโมงมีคนดู สองร้อยเจ็ดสิบหก คน จากการใส่ภาษาไทยอย่างเดียว ให้เรากดไปที่คลิปล่าสุดค่ะ ตรงตัวหนังสือชื่อคลิปนะคะ เสร็จแล้วนะคะ กดไปที่รูปดินสอค่ะ เพื่อเป็นการแก้ไขคลิปนั่นเองนะคะ กดที่สัญลักษณ์ตัวที่ใต้รูปดินสอนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวที่ห้านะคะการเพิ่มคำบรรยายค่ะ มันจะขึ้นเป็นภาษาไทยเบื้องต้นมาให้เรา เพราะเราตั้งค่าช่องของเราเป็นภาษาไทยนะคะ กดมันจะขึ้นเป็นภาษาไทยสองบรรทัด ทุกคนเห็นคำว่าไม่มีสิทธิ์ตรงชื่อและคำอธิบายไหมคะ อันนี้เราไม่ใช้นะคะ เราใช้บรรทัดที่สองด้านล่างค่ะ กดเข้าไปตรงคำว่าคำบรรยายที่เป็นสัญลักษณ์ขีดนะคะ แล้วกดเข้าไปตรงรูปดินสอค่ะคลิปของเราทุกคลิปนะคะ อ่า เดี๋ยวเอาใหม่นะคะ กดเข้าไปตรงตรงคำว่าไม่มีสิทธิ์นั่นแหละค่ะ ถูกแล้วค่ะ แล้วกดเข้าไปที่คำว่าเผยแพร่แล้วนะคะ เสร็จแล้วกดที่รูปดินสอค่ะ เราจะเห็นคลิปของเรานะคะ มีการใส่ซับไตเติลไว้ค่ะ ให้เราตรวจสอบนะคะว่าภาษาไทยถูกต้องไหม ตอนนี้นะคะขอบอกได้เลยค่ะว่าถูกต้อง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ นี่คือค่าภาษาไทยที่มีการเห็นไหมคะตรงนี้มาดามมาดามบ้านนานะคะ เขาก็เขียนเป็นมาดามนะคะ เราก็มาแก้ค่ะทุกคนอันนี้เป็นเสียงเพลงนะคะ มันก็เลยเป็นเพี้ยนๆนิดนึงตามเมโลดี้ของเสียงค่ะเราก็มีการแก้ไขนิดหน่อยนะคะ แต่คลิปไหนก็ตามที่ไม่มีเสียงเพลงนะคะ ระบบจะแปลเป็น ระบบจะกำหนดค่าภาษาไทยอย่างถูกต้องเลยค่ะเดี๋ยวเราก็ไล่ดูนะคะว่าตรงไหนที่มีการพิมพ์คำผิดบ้างนะคะไล่อ่านนิดนึงก่อนนะคะ ขออนุญาตไปเร็วๆนะคะ เราก็นั่งเช็คแบบนี้ค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราคิดว่าเราแก้ไขคำได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดคำว่าเผยแพร่ค่ะ เราก็จะมีคำบรรยายที่เราแก้ไขไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วกดคำว่าเพิ่มภาษาค่ะ เลือกภาษาที่เราไปตั้งค่าไว้ สิบ ภาษาก็ใส่ สิบ ภาษาค่ะแต่โดยหลักๆแล้วนะคะ ตัวดิฉันเองจะแปลเป็นแค่ สี่ ภาษาค่ะ ไทย สวีเดน นอร์เวย์ เพราะว่าเราอยู่และทำงานและภาษาอังกฤษ เริ่มต้นด้วยภาษาอังกฤษก่อนเลยนะคะ อืม กด ถ้าเรากดภาษาผิดไปไม่เป็นไรนะคะ เราไม่ต้องทำอะไรต่อ แล้วเดี๋ยวเขาจะหายไปเองค่ะ เลือกภาษาอังกฤษค่ะสำหรับคนที่เก่งภาษาอังกฤษก็เลือกภาษาอังกฤษเป็นต้นฉบับเพื่อที่เราจะได้แก้ไขนะคะเลือกภาษาอังกฤษสหราชอาณาจักรค่ะ เป็นอังกฤษแบบอเมริกันนะคะ เสร็จแล้วกดตรงคำว่าคำบรรยายที่เป็นขีดๆค่ะ เสร็จแล้วกดตรงรูปดินสอค่ะ แล้วกดคำว่าแปลอัตโนมัตินะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการแปลจากภาษาไทยจากค่าเริ่มต้นที่เราทำอันแรกค่ะ เป็นภาษาอังกฤษค่ะ คือมันจะถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการแปลภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษไม่ต้องไปซีเรียสค่ะทุกคน คนดูที่เขาเป็นเจ้าของภาษาอังกฤษเขาจะพอจะเดาและเข้าใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่เก่งเราปล่อยมันไปค่ะ ให้รู้แค่ว่าเรามี การแปลภาษารองรับนะคะ เสร็จแล้วกดเผยแพร่เลยค่ะ พอเรากดเผยแพร่นะคะ คลิปของเราจะมีคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษ ให้เรากดตรงคำว่าชื่อและคำอธิบายตรงภาษาอังกฤษนะคะ แล้วกดรูปดินสอค่ะ เราจำเป็นต้องใส่ชื่อคลิปนะคะ เป็นภาษาอังกฤษด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปที่ Google แปลภาษาอีกครั้งนะคะ เลือกต้นฉบับเป็นภาษาไทย แล้วก็เลือกแปลเป็นภาษาอังกฤษค่ะ เราก็มาพิมพ์นะคะ คลิปนี้เราจะตั้งชื่อว่าอะไรให้แบบฝรั่งเข้าใจนะคะ ก็จะแปลมาแบบนี้นะคะ ความสวยงามของเทศกาลอีสเตอร์และชีวิตของฉันนะคะ อันนี้ก็คือแปลพยายามแปลพยายามใช้ภาษาไทยให้มันถูกอักขระนะคะทุกคน แล้วเวลาแปลเป็นภาษาอังกฤษมันจะถูกต้องนะคะ กดคัดลอกภาษาอังกฤษค่ะ แล้วกดสลับนะคะ ลูกศรสลับตรงการแปลภาษาเอาภาษาอังกฤษไปเป็นต้นฉบับนะคะ เราเข้าไปที่คำบรรยายค่ะ เอาคำที่คัดคัดลอกมาใส่นะคะ อย่าลืมใส่จุด full stop ในการเป็นภาษาอังกฤษนะคะ <coughs> เสร็จแล้วนะคะกดเผยแพร่เลยค่ะ คำอธิบายถ้ามีเวลาเราก็ทำเหมือนขั้นตอนแรกก็คือเอาไปแปลค่าเป็นภาษาอังกฤษแล้วมาใส่นะคะ ตอนนี้พาทำชื่อคลิปอย่างเดียวนะคะ กดเผยแพร่ เรามีคำบรรยายเป็นภาษาอังกฤษแล้วค่ะ เรามากดเพิ่มภาษาอีกนะคะ เลือกภาษาสวีเดนค่ะเอ้ยกดกดเลือกผิดอีกแล้วนะคะ ถ้ากดเลือกผิดเราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นค่ะ เดี๋ยวมันก็จะหายไปเองนะคะ เลือกภาษาสวีเดนค่ะ แล้วก็กดตรงภาษาสวีเดนตรงคำบรรยายนะคะ กดรูปดินสอค่ะ แล้วก็กดคำว่าแปลอัตโนมัติค่ะ กดเผยแพร่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เข้าไปที่ Google แปลภาษาเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนภาษาอังกฤษนะคะ แปลเป็นภาษาสวีเดนค่ะ แล้วก็กดคัดลอกเลยค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตใส่จุด full stop ตรงจุดต้นฉบับนะคะ เสร็จแล้วคัด แล้วก็ไปที่การแปลภาษาค่ะ กดคัดลอกมาแล้วนะคะ ตรงภาษาสวีเดนชื่อและคำอธิบาย กดรูปดินสอค่ะ แล้วก็ใส่เลยค่ะ เสร็จแล้วกดเผยแพร่ค่ะ เราเพิ่มภาษานอร์เวย์เพิ่มนะคะ แล้วก็กดตรงคำบรรยายค่ะ กดดินสอค่ะ เลือกแปลอัตโนมัติค่ะ แล้วก็เผยแพร่ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เข้ามาตรง Google แปลภาษานะคะ เปลี่ยนสวีเดนเป็นนอร์เวย์ค่ะ เสร็จแล้วก็กดคัดลอกไปเลยค่ะ เข้าไปที่คำบรรยายอีกนะคะ ตรงนอร์เวย์ชื่อและคำอธิบาย แก้ไขแล้วก็กดวาง เนี่ยค่ะ ทำให้ดูสี่ภาษานะคะ เราก็จะมีภาษาไทย อังกฤษ สวีเดน นอร์เวย์ ส่วนใครจะเพิ่มภาษาอื่นๆ ก็คือเข้าไปทำตามวิธีนะคะ ถ้าดูคลิปนี้ไม่เข้าใจ กดไปดูย้อนหลัง เริ่มต้นอีกครั้งหนึ่ง แล้วค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ สิ่งที่เราต้องมีนะคะ ทุกคนก็คือการตั้งค่าภาษารองรับก่อนนะคะ โดยเข้าไปที่การปรับแต่งช่องนะคะ เข้าไปที่ข้อมูลพื้นฐาน ตรง ตรงนี้นะคะ สามารถดูคลิปย้อนหลังได้ในเรื่องการปรับแต่งช่องการเพิ่มคำบรรยาย ซึ่งทำคลิปไว้เยอะมากๆเลยค่ะ ก็กลับไปดูคลิปอื่นๆได้ด้วยนะคะ เพื่อให้เข้าใจมากขึ้นค่ะ แล้วก็ต้องจำไว้ว่าเราเลือกภาษาอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ชื่อช่องเรา ใครก็ตามที่ดูช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเป็นภาษาเกาหลี เขมร จีน ลาว เวียดนาม ญี่ปุ่น สวีเดน นอร์เวย์ ฟิลิปปินส์ เดนมาร์ก ฝรั่งเศส อินโดนีเซีย ลิทัวเนีย อาหรับ สเปน จะเห็นชื่อช่องมาดามบ้านนาสวีเดนเป็นภาษานั้นๆด้วยค่ะ และเมื่อเรามีการเพิ่มคำบรรยายนะคะ เป็นภาษาอื่นๆ เราก็จะสามารถสื่อสารกับผู้ชม ผู้ชมจะเห็นภาษาของตัวเองขึ้นที่หน้าคลิปของเราค่ะ ซึ่งช่องมาดามบ้านนาเองก็ไม่ค่อยเลือกแปลภาษาเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าถึงหน้าฤดูการเก็บเห็ดคือใส่ทุกภาษาจริงๆค่ะ นี่คือเทคนิคดีๆที่อยากจะบอกวันนี้และข่าวดีก็คือการเพิ่มคำบรรยายสามารถทำได้ง่ายขึ้นสำหรับภาษาไทยแล้วค่ะ ลองเอาไปใช้นะคะ